สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สี่สอง สี่สอง รางวัลเลขห้าตัวล่างเลขที่ออก ห้าสามเจ็ด สี่สอง ห้าสามเจ็ด สี่สอง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เก้าห้า เก้าห้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก แปดเก้าห้า แปดเก้าห้า รางวัลเลขห้าตัวบนเลขที่ออก หนึ่งสองแปด เก้าห้า หนึ่งสองแปด เก้าห้า นี่ก็เป็นผลออกวันหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้าซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยพิเศษสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า